คุณผู้ชมค่ะมาที่สาวสวยคนนี้บ้างนะคะน้องเก้าสุภัสรา
อืม อุ๊ย จะบอกว่าคนไหนคนนี้เหรอ
ก็ได้
<laughs> เก้าแล้วกันเก้า
เอา
พักแจ็คก่อนเอาเก้าก่อน
น้องพี่แจ๊คก็สวยน้องเก้าก็สวยน้องเก้าสุภัสราล่าสุดเตรียมแล้วจ้าจะไปนู่น
เอ อ ค่ะ ไปไหนอ่ะ
โกอินเตอร์ไปเมืองจีนขอภาษาจีนสักหนึ่งสิ
ว้าย นี่ห่าวมา เล่นชินเห็นเก้าชิงอ๋อ
แหม skill พร้อมเดี๋ยวไปคู่กับน้องเก้าเลยนะคะคุณผู้ชมบอกเลยนะคะยุคนี้ไม่ใช่อะไร
ได้ปะ เอ อ เออ
girl love แบบยูริซีรีส์แบบหญิงรักหญิงอ่ะมันกำลังมาคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญในประเทศไทยนิยมนะประเทศจีนเขาชอบมาก
มันดังอะนะอืม ใช่ นี่แล้วถ้าเขาเล่นกับเจนเย่ดิเจนเย่เขาดังอยู่แล้วไง
โอ้ยสุดๆไปเลย
สงครามส่งด่วนน่ะ
จับมือกันก็ให้มันแบบดังเปรี้ยงป้างไปเลยล่าสุดนักแสดงหน้าสวยขวัญใจหนุ่มๆนะอย่างสาวเก้าสุภัสราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนละกันที่ลองมาประเดิมงานแสดงซีรีส์
โอ้ ค่ะ
girl love เป็นครั้งแรก
อืม
และอย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมกระแสจิ้นน่ะ GL อ่ะในบ้านเรามันโด่งดังที่เมืองจีน
อืม
ขโมยหัวใจพี่สาวจีนไปแบบเต็มๆและอาตี๋จีนหลายคู่คุณผู้ชมบอกเลยว่า crazy มาก
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดพี่ออนนี่ผู้สื่อข่าวของเราค่ะมีโอกาสได้เจอสาวเก้าก็เลยถามถึงการมารับเล่นซีรีส์ครั้งนี้แหละเป็นเพราะเพิ่มฐานแฟนที่จีนด้วยหรือเปล่าซึ่งเก้าเนี่ยบอกว่ามองเป็นโอกาสในอนาคตแล้วกันนะคะพี่บวกกับส่วนตัวเนี่ยชื่นชอบภาษาอยู่แล้วภาษาจีนเขาชอบอยู่แล้วแล้วก็เลยเริ่มฝึกแบบพี่แจ็คนี่แหละ
อืม อ๋อ ใช่
เริ่มฝึกไปนะคะพร้อม
一二三四五六七八
นั่นแหละพร้อมโชว์ skill อ้อนพอสอจีนก็คือพี่สาวจีนนั่นแหละครั้งแรกด้วยนะคะผ่านบันเทิงไทยรัฐค่ะ
大家好，我是ก้าวค่ะก็今天我拍电视剧ค่ะแล้วก็再见谢谢พี่สาวจีนพอสอจีนจากแบบเหมือนสมัยฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จากแบบเหมือนละครของช่องสามเนี่ยก็จะเป็นเหมือนประเทศเพื่อนบ้านบ้างหรือว่าจะเป็นแบบอินโดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบเรียนภาษามากๆค่ะแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองโดยที่แบบว่าเหมือนพูดโดยที่ไม่ต้องคิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ยังแบบต้องนึกประโยคนึกคำอยู่อะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้ใช้บ่อยแบบทุกๆวันอะไรเงี้ยมันเหมือนภาษาอังกฤษที่เราต้องใช้แบบทุกๆวันอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบถ้าหนู ได้สื่อสารกับคนจีนจริงๆแล้วแบบหนูฟังเขาแล้วหนูก็พูดออกไปเลยไม่ต้องมานั่งคิดประโยคอะไรเงี้ยหนูจะรู้สึกว่าหนูแบบ success มากๆเลยค่ะ
อืม
จากใจคนเรียนภาษาจีนแจ๊กกะลีนยากไหม
ค่ะ ยากมากนะคะต้องมีแฟนเป็นคนจีนค่ะถึงจะได้
ไว้ เข้าประเด็น
โอ้แต่ไม่มีค่ะเออดิฉันน่ะไม่มีแต่ก้าวไม่รู้เออ
เลย นี่ดีกว่านะคะอยากรู้ว่ามีไหมมาเลยส่วนเรื่องนี้นะคะเรียกว่าเราเอาสาวๆเก้าสาวเก้านะยิ้มไม่หุบเลยหลังจากชาวเน็ตพร้อมใจกันให้เก้าเนี่ยเป็นฉายาพี่สาวคนสวย
ค่ะ เออ อ๋อ
พี่สาวคนสวยนะคะซึ่งเก้าเนี่ยรู้สึกขอบคุณมาก thank you very much หลายคนเนี่ยมอบฉายานี้ให้แต่เห็นสวยๆแบบนี้พอถามเรื่องหัวใจพี่แจ๊กกะลีนเจ้าตัวบอกว่าอุ้ยไม่รีบนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
happy สุดๆเลยแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะถ้าเจอความรักที่มาทำให้มีความสุข
อืม
happy กว่าเดิม happy กว่าอยู่คนเดียวก็โอเคค่ะ
พี่สาวคนสวยอะไรเงี้ยได้ยินไหมคะ
มากค่ะขอบคุณมากค่ะก็อยากเป็นน้องสาวเหมือนกันแต่ว่าก็คงไม่ได้แล้ว <laughs> อยู่มานานแล้วค่ะก็ดีใจค่ะที่แบบคนยังพูดถึงยังชื่นชมอยู่ค่ะ
สวยขนาดนี้คือยังโสดไหมคะ
ก็โสดค่ะก็ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวก็สบายดีค่ะถ้าหนูมี partner อีกคนนึงก็ต้องทำให้ชีวิตหนูมีความสุขเพิ่มมากขึ้น
เห็นไหมคุณผู้ชม
โหน่าเอ็นดูอยากเป็นน้องสาวคนสวยแต่ไม่เป็นไรตอนนี้พี่สาวคนสวยก็ได้หมด
ค่ะ ใช่แต่ว่า